Design Hub วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาพบกับพี่แหม่มจาก Estella ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แหม
สวัสดี่ค่ะน้องจือ
ม จะรู้จักพี่แหม่มในฐานะเจ้าแม่ chandelier คริสตัลนะคะ ที่ทำมาอยู่ในวงการแล้ว ยี่สิบ กว่าปีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ายังไม่มีใครเคยได้ยิน Estella เลย อยากจะให้พี่แหม่มนิยาม Estella ค่ะว่า Estella คืออะไรในมุมมองพี่แหม่มค่ะ
เอ่อจริงๆเรา Estella นะคะ เราเป็นตัวแทนนำเข้าโคมไฟแบรนด์ดังจากยุโรปมากถึงสิบ
อืม
แบรนด์ค่ะ แบรนด์ดังๆระดับโลกก็คือ Swarovski แล้วก็ Asfour Estella ก็เป็นตัวแทนทั้งสองแบรนด์นี้ค่ะ
อืม สุดยอดค่ะ เวลาจะไปเที่ยวต่างประเทศก็จะเห็น chandelier Swarovski อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัวเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเราน้องจือแบบนี้ค่ะ เราเห็นโคมไฟ Swarovski ไม่ได้หมายความว่าเป็นโคมไฟทั้งชุดของ
อืม
Swarovski อาจจะเป็นเฉพาะเม็ดคริสตัลค่ะ
อืม
เขาจะแยกกันค่ะ โคมไฟจะเป็นแบบนี้ค่ะ ในอุตสาหกรรมโคมไฟค่ะน้องจือก็คือว่าจะมี frame frame นี่เรียกเป็นแบรนด์ ก็คือการออกแบบจากดีไซเนอร์
อืม
จากนั้นดีไซเนอร์จะเลือกเม็ดคริสตัลไปใส่ จะใส่เป็น Swarovski ก็ได้ หรือจะเป็น Asfour ก็ได้ ถ้าตอนนี้ในปัจจุบันนี้มีแค่สองแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่เป็นคริสตัลแท้ในโลกเนี่ยค่ะ นั่นก็หมายความว่าถ้าน้องจือไปเจอโคมไฟทั้งชุด อาจจะไม่ใช่ของ Swarovski ทั้งชุดก็ได้
อ๋อ
ค่ะ แต่จะเป็นเม็ดคริสตัลค่ะ
โอเค
ค่ะ
ดังนั้นสมมุติถ้าเขาเคลมว่าเป็น chandelier Swarovski เราก็อาจจะต้องถามลึกเข้าไปอีกว่าเป็นแบรนด์อะไร
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋อ เพราะว่าตัวโครงมันก็จะเป็นดีไซน์ของแต่ละแบรนด์ไป
ใช่ค่ะ เขาจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์ อย่างเช่น Swarovski Swarovski จะมีความ modern ถ้าเป็นของ
อืม
Swarovski ทั้งชุด ก็คือจะต้องดีไซน์มาตั้งแต่
อืม
frame ตั้งแต่รูปแบบของการดีไซน์ แล้วก็ใส่เม็ดคริสตัล Swarovski เข้าไป
อืม
นะคะ อย่าง Asfour จะมีความคลาสสิก
อืม
ถ้าเป็นแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ Swarovski และ Asfour เลยอะค่ะ
อืม
ก็อย่างเช่นแบรนด์ Euroluce ของประเทศอิตาลี
อืม
การดีไซน์ของเขาจะมีความเป็นอิตาเลียน
อืม
ค่ะ จะแตกต่าง unique จากตลาดทั่วๆไป Castro จากประเทศโปรตุเกสก็จะมีความเป็น modern ผสม material ที่เป็น brass แต่ละแบรนด์จะมีความแตกต่างกันมาก ฉะนั้น frame ที่เป็น original แล้วก็ถูกการดีไซน์จากดีไซเนอร์จาก original เท่านั้น และจะเลือกเม็ดคริสตัลใส่เข้าไปถึงจะมีมูลค่าค่ะ
เมืองไหนนะคะที่เขาแบบขึ้นรูปตัว
คริสตัลใช่ไหมคะคริสตัลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลกนะคะ
ใช่
ก็คือเป็นที่นิยมที่สุดก็คือ Swarovski ค่ะ
อืม
อยู่ที่ประเทศออสเตรียค่ะ
ออสเตรีย
ค่ะ ที่ออสเตรียที่วัตเทนนะคะ ที่ออสเตรีย ที่แบบก็ไปที่โรงงาน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ตัวแทนของ Swarovski ประจำแต่ละประเทศนะคะ เราจะมี meeting กันทุกๆปี
อืม
ค่ะ เราก็จะไปที่โรงงานที่วัตเทนค่ะ
ว้าว
ส่วนถ้าเป็นแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้น้องจือถามว่าอะไร
เอส โฟร์เอส โฟร์
อ่า Asfour
เอส โฟร์อยู่ประเทศอะไรคะ
Asfour อยู่ประเทศอียิปต์ค่ะ
อียิปต์
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ พี่แหม่มเคยเล่าให้จือฟังว่าตัวคริสตัลน่ะทำมาจากทรายที่อียิปต์
ใช่ค่ะ ที่ทะเลทรายซีนายที่ประเทศอียิปต์ค่ะ Swarovski ก็ต้องใช้ทรายที่จากประเทศอียิปต์เหมือนกัน คือเขาจะมีทรายที่มีคุณภาพมากที่สุด ทรายของเขามีความละเอียดมาก จนถึงขนาดที่ว่าถ้าเราตามจินตนาการของเราก็เกือบเหมือนจะเป็นแป้งก็ได้
หุย
มันละเอียดขนาดนั้นนะคะ คือจะเป็นสีขาว ซึ่งจริงๆคำว่าขาวของทรายไม่ใช่ว่าขาวเหมือนกระดาษอย่างนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่ามีความขาวที่สุดอย่างที่เราไม่เคยเห็นว่าทรายบ้านเราจะขาวได้ขนาดนั้น พี่แหม่มอธิบายนี้ก่อนดีกว่า คริสตัลทำมาจากทรายที่ใส่ตะกั่วเข้าไป ยี่สิ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึงเรียกว่าคริสตัล ถ้าใส่น้อยกว่าเราไม่เรียกว่าคริสตัล คริสตัลจะสวยได้ต้องมาจากทรายที่บริสุทธิ์เท่านั้นค่ะ
อืม อืม
ก็คือในทะเลทรายซีนายค่ะ เขาจะมีความเป็นแร่เหล็กน้อยมาก ฉะนั้นน่ะเวลาหลอมออกมาเป็นคริสตัลมันจะทำให้คริสตัลมีความใสมากค่ะ
อืม
แต่การที่น้องจือเห็นรุ้งเจ็ดสีอะค่ะ
อืม
ไม่ได้มาจากทราย มาจากการเติมตะกั่วเข้าไป
<gasps>
ค่ะ ทาง Swarovski และ ASFOUR เขาสามารถเติมได้มากกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ทำให้คริสตัลของเขาว่ากลายเป็น fully crystal ค่ะ
อืม
ค่ะ fully หมายความว่าสูงสุดที่สุดแล้วที่จะมีประกายรุ้งเจ็ดสีได้
อืม ว้า
ค่ะ
วอุ้ยนี่มันลึกมากเลยนะคริสตัลจริงๆไม่ได้ทำมาแค่จากทรายอย่างเดียวแต่ว่าเติมสารตะกั่วเข้าไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ อาจจะมีสารอื่นด้วย แต่ว่าส่วนประกอบหลักต้องใส่ตะกั่วเข้าไป
อืม
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างบางที่ใส่ตะกั่วเข้าไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราไม่เรียกว่าคริสตัล
อืม
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในความจำกัดความของคริสตัลค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่ทำให้มันถึงเลยอะคะ
เพราะว่าแต่ละที่อะค่ะมีความสามารถในการเติมตะกั่วไม่เท่ากัน อย่างเช่น Swarovski อะค่ะกับ ASFOUR ทำไมเติมตะกั่วได้มากถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แค่สองแบรนด์ในโลกนี้ เพราะว่ามันเป็น secret ค่ะ เป็นความลับของแต่ละที่
อืม
อย่างเช่น Swarovski กับ ASFOUR อะเม็ดคริสตัลเขาก็ต่างกัน แต่ความสวยของเม็ดคริสตัลจริงๆเท่ากันเลยนะคะเหมือนกันเลย
อืม อืม
แต่ต่างกันที่การเจียระไน ถ้า Swarovski อะค่ะเขาจะมีการเจียระไนที่ดีกว่า มิสเตอร์เดเนียลค่ะที่เขาเป็นเจ้าของของ Swarovski เขาอะเป็นคนแรกที่คิดค้นเครื่องเจียระไนด้วยไฟฟ้าฉะนั้น Swarovski ก็เลยมีความล้ำหน้ากว่าในการที่ผลิตเครื่องเจียระไนได้ดี
แล้ว ASFOUR จุดแข็งเขาคืออะไรคะ
คือราคาค่ะ
อ๋อ
ค่ะราคาและคุณภาพที่เหมาะสมทุกๆคนสัมผัสได้
อ
สามารถเลือืกซื้อได้
ม
แต่ Swarovski เขาจะเก่งเรื่องเรื่องของจิวเวลรี่
อืม
ฉะนั้นราคาค่อนข้างสูง ทำให้จับต้องได้ยากค่ะใช่
เข้าใจ เข้าใจ จืออยากทำให้ทุกคนเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของ Ashflow เขามีพนักงานกี่คนนะคะ
สามหมื่นคนค่ะ เขาใหญ่มากที่ ASFOUR ที่อียิปต์อะค่ะโรงงาน
My God
ASFOUR ค่ะ ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกในการผลิตเม็ดคริสตัลสำหรับใส่ chandelier
อ๋อ
ค่ะ เขา support เม็ดคริสตัลให้กับยุโรปเยอะที่สุดค่ะ พี่แหม่มคิดว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติแล้วยุโรปจะใช้ของแท้เกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น เค ไนน์ เค ไนน์ คือคริสตัลจีนค่ะ พี่แหม่มมองว่าทาง
อ๋อ
ASFOUR เนี่ย support คริสตัลให้กับยุโรปเยอะมาก
ว้าว
ฉะนั้นนะเขามีโรงงานที่ใหญ่ พื้นที่อะค่ะ ในโรงงานน่ะใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล สองร้อย สนามเรียงกัน
My God ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
จือเลยแบบว่าโอเคงั้นเรากำลังพูดถึง chandelier ที่คนทั่วโลกยอมรับแล้วทุกคนควรจะรู้จักเขาขึ้นรูปที่
จริงๆแล้วคริสตัลอะค่ะ เขาจะเกิดจากการหลอมก่อน
อืม
หลอมเสร็จแล้วก็จะได้เป็นรูปมาใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ผ่านการเจียระไนก่อน ถึงจะมาใช้กับเป็น
อืม
chandelier ปกติได้
อืม แปลว่าที่ที่เขาทำเป็น chandelier ก็ทำที่อียิปต์เลย
เฉพาะเม็ดคริสตัลค่ะ
อ่ะ
คือจริงๆแล้วโคมไฟที่พี่พูดไปเมื่อกี้อะค่ะ
อืม
ก็คือเป็น frame แล้วก็เป็นเม็ดคริสตัลอย่าเหมารวม
อืม
มันเหมารวมไม่ได้
อ๋อ
ใช่ มันเหมารวมไม่ได้ อย่างเช่นลูกค้าเนี่ยความเข้าใจผิดของลูกค้า คือลูกค้าจะบอกว่าที่บ้านนะใช้คริสตัล Swarovski แล้วก็จะเข้าใจว่าตัวเองอะใช้ Swarovski ทั้งชุดจริงๆแล้วอาจจะเฉพาะเม็ดคริสตัล
ชาวสุกี้อืม
หรือถ้าแย่ไปกว่านั้นนะน้องจือ คือเขาไม่ได้ใช้ของแท้เลย พี่แหม่มอยากให้ความรู้เรื่องนี้มากๆ
เข้าใจ ใช่ นี่แหละนี่นี่นี่คือเหตุผลที่เรานั่งกันตรงนี้พี่แหม่มจะอยากให้แม้กระทั่งคนรักบ้าน
ค่ะ ค่ะ
คนที่มี chandelier ที่บ้าน อยากให้กลับไปดูว่า เอ๊ะ เราซื้ออะไรมานะ แล้วแบบอุ๊ยทำไมมันสีหมองลง
ค่ะ
มันคือของจริงหรือมันยังไง คืออยากจะให้เหมือนเห็นความจริงอะว่าเราครอบครองอะไรอยู่
ค่ะ
แล้วสมมติถ้าเราอยากจะครอบครองอันนึงเราต้อง concern อะไรบ้าง จะอยู่ในวงการเนี้ยจะเห็นร้านขายคริสตัลเยอะมาก แต่เราดูไม่ออกจริงๆพี่แหม่มว่าอะไรมันคือคริสตัลแท้ใช่
ค่ะ แต่น้องจือเชื่อไหมลูกค้าที่เป็นของลูกค้า Estella ค่ะจะรู้เลยว่าคริสตัลแท้เป็นยังไง
อืม เป็นไง
เพราะว่าลูกค้า Estella คือเราเน้นเลยนะคะสำหรับลูกค้าเข้ามาที่ร้านเรา เราอยากจะบอกว่าลูกค้าไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่เราเน้นการ educate
อืม
คือเราอยากให้ลูกค้าได้ความรู้กลับไปทำไมเราถึงอยากให้ลูกค้าได้ความรู้กลับไป
อืม
เราเข้าใจค่ะ เพราะว่าคริสตัลไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวถ้าเกิดเราไม่ใช้เราจะไม่ซื้อถูกต้องไหมคะ
อืม จริง
เราจะไม่หาข้อมูล ฉะนั้นน่ะพอเราจะซื้อเรายังหาข้อมูลอาจจะไม่มากพอ
อืม
ฉะนั้นการที่ลูกค้าเข้ามาที่ Estella ค่ะ จุดมุ่งหมายหลักของเราเลยคือ เราอยากให้ลูกค้ารู้ว่าคริสตัลแท้ทำมาจากอะไร
อืม
นะคะ แล้วของแท้ดูยังไง
เนี่ยแหละ คือมันต้องได้รับข้อมูล
ค่ะ
ได้รับการ educate ได้รับความรู้ตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็นความรู้ที่พี่แหม่มสะสมมา ยี่สิบ ปี แล้วสามารถอธิบายแบบเข้าใจง่าย แล้วทำให้คนดูออก
คือจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่เดี๋ยวนี้คนใช้กันเยอะค่ะ
อืม
แต่ว่าความเข้าใจของคนน่ะน้อยมาก
น้อยมาก
ค่ะ
พี่แหม่มคะ ถ้าสมมติเราต้องซื้อเอ่อ
ค่ะ
chandelier คริสตัลสักอันหนึ่ง เราต้องดูยังไงคะ
ค่ะ ว่าเป็นคริสตัลแท้ใช่ไหมคะ
ใช่ ว่าเป็นคริสตัลแท้
ถ้าเป็น แอส โฟร์ นะคะ ในเมคริสตัลอะค่ะ จะปั๊มเป็นรูปนก เราจะปั๊มเฉพาะรุ่น L Letter นะคะ แล้วก็จะมีเสียง
ใช่โอ้ย
เสียงแบบเสียงคริสตัลค่ะ เขาจะกังวาน
เสียงมัน กังวาน
เสียงใสแล้วก็ก้องกังวานนะคะ
โหใหญ่มาก หนักมาก
คือวิธีดูคริสตัลแท้ค่ะน้องจือ คริสตัลแท้จะหนักกว่าที่เราคิดครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็วิธีดูอีกหลายๆอย่างอะค่ะ ก็คือเวลาเรามองไปที่วัตถุอีกด้านหนึ่งอะค่ะ เขาจะต้องเห็นใสชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะคะ ไม่ว่าคริสตัลนี้จะมีความหนาเป็นเมตรก็ตาม อันนี้คือวิธีการดู
จะไม่มีฟองอากาศใด
จะไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเขามีทรายที่มีคุณภาพดีมากนะคะ
ๆอืม
แล้วก็ทำให้ทรายของเขาเนี่ยใสกิ้งมากเลย แล้วก็สามารถมองทะลุได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วน Swarovski นะคะ วิธีดูก็คือว่าโลโก้ของเขาอะค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ค่ะ
อ่าเห็นแล้ว
มองเห็นไหมคะ ค่ะ แล้วก็วิธีการเจียระไนของ Swarovski ค่ะ เขาจะเจียระไนได้เหนือกว่า เอสโฟร์
จริง แต่บริงจริงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจอเคยได้ยินพี่แหม่มพูดว่ามันเหมือนการลงทุนไหมพี่แหม่ม
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะน้องจือก็คือโคมไฟค่ะ มันจะมีเป็นแบรนด์ อันนี้พี่แหม่มพูดถึงแบรนด์ที่เป็น original นะคะ
อืม อืม
คิดง่ายๆน้องน้องจืออย่างเช่น Hermès ขึ้นราคาทุกปี Chanel ขึ้นราคาทุกปีหลุยส์วิตตองก็เช่นกันโคมไฟก็เหมือนกันค่ะ
อืม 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 อ๋อเห็นภาพ
ถ้าเป็นโคมไฟแบรนด์นะคะ ก็คือขึ้นราคาทุกปีเหมือนกันอย่างน้อยปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นปีที่แล้วที่มีสงครามรัสเซียค่ะ
<gasps> อืม
ช่วงนั้นน่ะราคาเปลี่ยนมาก พี่แหม่มก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อ ที่ยุโรปอะที่ใช้แก๊สกันทั้งหมดอะค่ะ มาจากรัสเซียเป็นหลัก
อื
ค่ะ ฉะนั้นรัสเซียมีอิทธิพลกับยุโรปมากค่ะ
ม ทุกอย่างมากอืม
ฉะนั้นน่ะพอแก๊สส่งไม่ได้ทำให้วัตถุดิบทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลย
อืม
ฉะนั้นปีนั้นนะคะโคมไฟขึ้นราคา สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งกว่าช็อปแบรนด์เนมอีกยิ่งกว่าสินค้าแบรนด์เนมค่ะ
บ้าบอมาก งั้นพูดชื่อแบรนด์มาสักนิดสักหน่อยได้ไหมคะเผื่อคนจะตามไปซื้อว่าอะถ้าสมมติเราอยากจะฝากเงินไว้กับโคมไฟเราไม่ได้ฝากเงินไว้กับทองเราไม่ได้ฝากเงินไว้กับภาพวาด
ค่ะ
ศิลปินไม่ได้ฝากเงินไว้กับนาฬิกาสมมติถ้าฝากเงินไว้กับ chandelier คริสตัลควรจะไปซื้อแบรนด์อะไรคะ
Swarovski เลยค่ะ
หรอ
ตอนนี้ Swarovski เป็น rare item ทำไมพี่แหม่มถึงเรียกว่าเป็น
หรอ
rare item เพราะว่า Swarovski อะค่ะ ผลิตโคมไฟน้อยมากตอนนี้ ปกติแล้วโคมไฟ Swarovski เนี่ย สองปีถึงออกหนึ่งคอลเลกชัน
อ
ค่ะ แต่ตอนืนี้ Swarovski ยังไม่มีสัญญาณในการผลิตเพิ่มค่ะ
ม
ฉะนั้นน่ะลูกค้าที่ได้โคมไฟไปจาก Estella ถือเป็น rare item หมดเลย
ว้าว
จะไม่มีอีกแล้วค่ะ
มีรุ่นไหนที่พี่แหม่มแบบจะต้องแบบรุ่นนี้ไหมต้องมีต้องไปตามเก็บอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อของ Swarovski นะคะเขามี
มีชื่ออ่า
signature ค่ะรุ่น
อ่า
เอ่อ Crystal Empire
อ่า
คือพอเห็น Crystal Empire รู้เลยว่านี่คือโคมไฟของ Swarovski
อืมพี่แหม่มคะถ้ามีคนอยากจะเก็บตังค์ซื้อ chandelier สักช่อหนึ่งต้องมีงบประมาณเท่าไหร่คะขั้นต่ำ
จริงๆหลักหมื่นพี่ก็มีนะคะ แล้วก็ได้ช่อใหญ่ด้วย
หืม
อย่าง แอส โฟร์ ค่ะ
หลักหมื่นก็ได้แล้วเหรอ
หลักหมื่นได้แล้วค่ะไม่เกินห้าหมื่น
หมื่นหมื่น ไม่ถึงห้าหมื่น
ไม่ถึงห้าหมื่นคือได้โคมไฟช่อใหญ่เลยค่ะ แล้วเม็ดคริสตัลเต็มๆเลยค่ะ สำหรับ แอส โฟร์ นะคะ
ว้าวสมมติถ้าใครแบบอุ๊ยกระเป๋าหนักมากเลยอยากจะจัดเต็มพี่แหม่มจัดเต็มไม่ให้มากสุดเนี่ยเคยขายตัวแพงที่สุดตัวเท่าไหร่คะ
ค่ะ ก็ประมาณ สิบ ล้านขึ้นนะคะ
สิบล้าน
ใช่ค่ะ
แม่เอาดีๆ
จริงค่ะสิบล้าน
สิบล้านนี้ของแบรนด์อะไรคะบอกได้ไหมคะ
แอสโฟร์ ค่ะ
ว้าว
เป็น Masterpiece ค่ะ
ว้าว
แล้วก็ในแบรนด์ Masterpiece อะค่ะ ตัวที่ ที่แขวน ปกติแล้ว แอส โฟร์ ค่ะ แบรนด์อื่นๆ ที่เขาบอกว่าเป็น แอส โฟร์ ค่ะ เขาจะไม่สามารถห้อยตัวนกได้ คนที่ห้อยได้คือ Estella รายเดียวในประเทศไทย คนอื่นห้อยไม่ได้นะคะ
อ๋อ
เพราะคนอื่นขายไม่ได้
อ๋อ
แต่สำหรับตัว สิบ ล้านที่เป็น Masterpiece นะคะ ยิงเลเซอร์ชื่อของลูกค้าเข้าไป ว่าโคมชุดนี้เป็นของใคร
โห
เป็น Masterpiece ค่ะ ไม่มีใครมีก็คือมีชิ้นเดียวในโลก
แปลว่าเราสามารถ customize ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ customize ได้
อุ้ยน่ารักจังเลย
เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ของ แอส โฟร์ ค่ะจะต้องห้อยด้วยนกตัวเนี้ย
อืม
คือเป็น original ค่ะ
อืม
ก็คือ Estella ใช้ได้รายเดียวในประเทศไทย ชิ้นเดียวในโลก
โอ้ยจะยังตกใจกับสิบล้านไม่หายเลยค่ะเมื่อกี้พี่แหม่มบอกหลักหมื่นแล้วแบบอุ๊ยใจชื้นเดี๋ยวจะแบบเก็บตังค์มาซื้อ
แต่จริงๆมีหลายราคาค่ะน้อง จือ
Oh my god ว้าว
อย่างแอส โฟร์ พี่แหม่มว่าราคาไม่แรง แล้วก็ได้เม็ดคริสตัลสวย
อืม
เม็ดคริสตัลเต็มๆนะคะ แล้วก็คุณภาพของเฟรมอ่ะ ก็คือผลิตจากทองเหลือง แล้วชุบด้วยทองคำแท้
อืม
ยี่สิบสี่ เค ค่ะ คุณภาพดีมาก และที่สำคัญคือราคาก็ขึ้นทุกปีด้วยค่ะ ปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย เหมือนการลงทุนค่ะจริงๆโคมไฟ
เหมือนการลงทุนเลยเนาะ
แล้วจะมีคนถามกลับว่า อ้าว แล้วที่ในสต็อกพี่แหม่มอะ
ในสต็อกพี่แหม่มเท่าไหร่ไม่อยากจะไม่อยากจะคำนวณเลย
ค่ะ ก็คือขึ้นทุกปีค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องปรับตามราคาที่ขึ้น
ว้าว
ค่ะ ก็เหมือนเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งในสต็อกเราด้วย
อุ้ยลดมากเลยแม่ แอบเข้าเรื่องความลับนิดนึงได้ไหมคะ เห็น
ได้ค่ะ
เห็นได้ยินมาว่า Estella มีคิว
ค่ะ
ติดถึงหกร้อยบ้านเลยเหรอคะ
คิวรอการติดตั้งใช่ไหมคะใช่ค่ะ
คิวรอการติดตั้ง
แล้วก็เป็นอย่างนี้มาน่าจะ ห้าหก ปีแล้วค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมมันทุกคนแบบเออให้ความสนใจมากค่ะ
จริงๆแล้วพี่แหม่มว่าเหตุผลข้อแรกเลยอาจจะบ้านลูกค้ายังไม่เสร็จ
อืม
นะคะ ก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราก็มีการขายเรื่อยๆนะคะ
อืม
แล้วก็ลูกค้าก็ยังไม่พร้อมที่จะติดตั้ง แล้วก็ลูกค้าก็มาซื้อเรื่อยๆอะค่ะ มันก็เลยคิวสะสมไว้อะค่ะ
คืออย่างนี้ เวลาเราจะติดโคมไฟมักจะเป็นชิ้นสุดท้ายของบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเวลาเขามาซื้อเขาก็คงมาซื้อระหว่างทำ แล้วพอระหว่างทำเสร็จบ้านยังไม่เสร็จแต่ซื้อกับพี่แหม่มไว้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แหม่มก็รับเก็บ
เก็บสต็อกให้เรียบร้อย
โอ้โห
บางรายก็อาหารห้าหกปียังไม่ติดตั้งเลยค่ะ เพราะว่าบ้านไม่เสร็จ
ว้าว ออเดอร์เยอะมาก ออเดอร์เยอะมากจะว่าการที่แบบมีลูกค้าสะสมแบบเนี้ยจะถือว่ามันอุ่นใจนะ
ค่ะ
อุ่นใจไหมคะพี่แหม่ม รู้สึกแบบเวลาเราทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งแล้วมันแบบ success
ถามว่าอุ่นใจไหม พี่อุ่นใจแน่นอน เพราะว่าพนักงานจะมีงานทำไปตลอด <laughs> ตั้งแต่
อืม จริง
Estella ค่ะ เปิดมาปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง
ค่ะ
ยังไม่รู้สึกว่าทีมช่างเราในการติดตั้งอะว่างสักวันเลย
ว่างงานเลย
ที่ได้หยุดก็คือวันอาทิตย์ ก็คือทุกทีมอะค่ะ เรามีหลายๆทีมนะคะ ก็ไม่เคยจะว่างเลย
ค่ะ เออนึกออก
ก็ต้องออกทำงานตลอด ด้วยความที่ หกร้อย คิวก็ยังรออยู่
เวลาพี่แหม่มไปเลือกแบรนด์ต่างๆอะค่ะ
ค่ะ
คือพี่แหม่มดูจากอะไรอะดูจากดีไซน์หรือดูจากอะไรอะคะคือการที่เลือกของมาให้ถูกใจคนที่ไทยอะค่ะ คือต้องตาคมพอสมควรเลยนะว่าอะไรมาแล้วแบบจะถูกใจตลาดอะไรเงี้ย
ค่ะ อันดับแรกเลยถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ แบรนด์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Swarovski และ ASFOUR จริงๆแล้วอะเราไม่ได้เลือกเขา
อืม เขาเลือกเรา
ใช่เขาจะเลือกเรา
แรงมากว้าว
ใช่ค่ะ คือเป็นเรื่องที่พี่แหม่มก็ตกใจเหมือนกันนะ เราอยู่ในวงการโคมไฟใช่ไหมคะ แต่เราไม่ทราบเลย เรารู้อยู่แล้วแหละว่าคริสตัลที่มีคุณภาพดีคือ Swarovski และ ASFOUR Top ทู ของโลกเลย สองแบรนด์นี้คือใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมคะ เราต้องมีความรู้สึกว่าเราอะอยากเป็นตัวแทนอยู่แล้ว
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เขาจะเลือกเรา
อืม
นั่นก็คือบริษัทเราต้องมีความน่าเชื่อถือ พี่ตกใจมากเป็นเรื่องที่อันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะตอนนั้น
ได้เลย
Estella ยังไม่ได้เป็นตัวแทน Swarovski ประเทศไทย เราไปเจอกันที่งาน Euroluce ที่อิตาลีพอเขาเจอเราแล้วเขาก็ได้นำบัตร
อืม
อ๋อเขารู้ว่า Estella เราก็ไม่ทราบนะว่าเขารู้จักเราเขาเชิญเรานั่งด้วย
อืม
วี ไอ พี แล้วบอกว่ารอเขาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าทาง manager ค่ะต้องการคุยกับเรา เราก็งงเลย รู้ได้ไงว่าเราเป็นใครพอไปนั่งลงปุ๊บเราก็แนะนำตัวว่าเราคือ
อืม
Estella เขาบอกว่าไม่ต้องแนะนำตัว เพราะว่าเขารู้จักเราหมดแล้ว
อุ้ยขนลุก
เขารู้จักบริษัทเราหมดแล้ว
โอ
แล้วเขาเคย้มาโชว์รูมของเรา เขาวางแผนที่จะให้เราเป็นตัวแทนประเทศไทยอยู่แล้ว
อยู่แล้ว อุ้ยแม่ขนลุกฟังเรารู้สึกเหมือนมิชลินเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
เขาแอบมากินเขาแอบมาดูเขาแอบมาแบบมาส่องอะ
ใช่ค่ะ Asfour ก็เช่นกันค่ะ
อ๋อ
Asfour ก็เป็นคนเลือกเรา เราอยากแค่ไหนก็ตาม แต่เขาไม่เลือกเรา เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวแทน
แล้วการที่สองแบรนด์ดังมาให้พี่แหม่มเป็นตัวแทนเขาตีกันไหมคะ
ไม่ตีค่ะ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าจริงๆเขาก็เป็นแบรนด์ high เหมือนกันแต่ว่าตัว
อ๋อ
Swarovski เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเขา professional ด้านจิวเวลรี่ค่ะ ส่วน Asfour เขา professional ด้าน chandelier
อืม
ฉะนั้นเขาไม่ตีกันอยู่แล้วอยู่ที่ลูกค้าเป็นคนเลือก
อ่าเขารู้อยู่แล้วว่าแบบคนละตลาดหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราสามารถทำตลาดได้ดีในประเทศไทย
จูดีใจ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 คือจูรู้สึกว่าการที่ทำให้ระดับโลกเขายอมรับในตัวเราอะไม่ง่ายแล้วการที่เราไม่ต้องพูดสักคำเพื่อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่
offense ตัวเองหรือว่า pitching ตัวเองเลยนี่จูว่าแบบมันแบบ success มากเลยนะคือเหมือน
ค่ะ
action louder than words จริงๆอะคือเหมือนแบบเราทำมานานพี่แหม่มทำมายี่สิบเจ็ดปี
ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีเราก็เป็นตัวแทนได้สิบกว่าปีนั่นไหม
ใช่ค่ะ สิบเอ็ดปีค่ะพี่แหม่มทำธุรกิจ
สิบ เออ
Estella มาประมาณ สิบเอ็ด ปี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นตัวแทน Swarovski เนี่ยเกือบ สิบ ปีแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นตัวแทน Asfour นี้ก็ประมาณพี่แหม่มว่าน่าจะ แปด ปีแล้วค่ะ
ว้าวแค่ฟังก็อิ่มเอมอิ่มใจค่ะจะรู้สึกว่าจะภูมิใจภูมิใจในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่แบบระดับโลกเขาก็แบบมองเห็นพี่แหม่มแล้วมองเห็นคนไทยและให้เกียรติพวกเรามากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ จริงๆมากนะคะ เรามีความภูมิใจมาก โดยเฉพาะแบรนด์ Asfour ค่ะเขาให้เกียรติคนไทยมากนะคะ
ค่ะ
อย่างโคมไฟบางชุดนะคะที่เป็นของแบรนด์ Asfour ที่เป็นทั้งชุดเลยถูกดีไซน์โดย
ค่ะ
Estella และ Asfour ร่วมกัน
เหรอ
ค่ะ แล้วก็ขายทั่วโลกเหมือนกัน
ว้าว
ค่ะ เขาให้เกียรติเรามากค่ะ
โอเค
ให้เกียรติเรามากในการออกแบบร่วมกันค่ะ
จริงเนาะ ถ้าสมมตินิยาม chandelier ว่ามันเป็นของขวัญของชีวิตพี่แหม่มมองกับเรื่องนี้ยังไงคะ
สำหรับ Estella เลยนะคะ ด้วยประสบการณ์ที่พี่แหม่มทำมาตั้งนานเลยอะเรามีความรู้สึกว่าโคมไฟอะค่ะ เป็นสมบัติชิ้นหนึ่งของบ้าน
อืม
อย่างเมคคริสตัลเรามองว่ามันคืออัญมณีชิ้นหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นโคมไฟก็คือเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งในบ้าน แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับนักลงทุนพี่แหม่มมองว่า คือถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมาก
อืมแล้วเราสามารถแบบชื่นชมมันระหว่างแบบเก็บไปด้วย
ใช่ แล้วก็เท่าที่พี่แหม่มสัมผัสลูกค้าคือการที่ลูกค้ามีโคมไฟ chandelier มันทำให้ลูกค้ารู้สึกมีความภูมิใจ
อืม
สังเกตดูว่าเมื่อสมัยก่อนอยากได้โคมไฟช่อหนึ่งอ่ะต้องไปหิ้วมาจากเช็กนะคะ
โอเค
หิ้วมาจากออสเตรียอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือมันจะไม่มีขาย original ในประเทศไทยต้องหิ้วมา
อ๋อ
คนที่หิ้วมาก็คือคนที่มีฐานะ
จริง
ทำไมคนที่มีฐานะเหล่านั้นอ่ะถึงต้องไปหิ้วโคมไฟมา เพราะมันบ่งบอกว่าเขาอ่ะประสบความสำเร็จ ทำให้เขาอยากจะต้องมีโคมไฟคริสตัลแท้สักหนึ่งช่อในบ้าน แม้ว่าหิ้วมาลำบากแค่ไหนก็หิ้ว
อ๋อโนอ๋อ
แล้วเจอภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อจริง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 
สมัยก่อน ตอนนี้เรา support เรา supply ให้ถึงประเทศไทย
อืม
แล้วราคาถูกกว่าที่หิ้วมา
ไม่ต้องหิ้วเองแล้วค่ะ
ไม่ต้องหิ้วเองแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ต้องลำบาก
เพราะว่าเราเป็นตัวแทนแล้วเราเป็น distributor ฉะนั้นราคาเราอะได้ราคาที่พิเศษอยู่แล้ว
ดีกว่าอืม
ราคาดีกว่าอยู่แล้วค่ะ
งั้นถ้าใคร อยากจะเลือก chandelier
ค่ะ
มาหาพี่แหม่มได้ไหมคะ ที่ไหนคะ
แน่นอนค่ะ ก็คือทั้งสองสาขาที่ CDC และราชพฤกษ์ค่ะ
อืม
เราจะมี Lighting Advisor ที่คอยดูแลอยู่ค่ะ หรืออยากจะคุยกับพี่แหม่มโดยตรงก็ได้นะคะ
ที่ราชพฤกษ์เห็นว่าเป็นตึกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็น stand alone ค่ะ
ค่ะ
ที่ราชพฤกษ์อะค่ะ ตรงนั้นก็จะมีแตกต่างจากที่ CDC คือจะมีโคมที่เป็นไซส์ใหญ่ ให้ดูเยอะกว่าค่ะ
อืม อืมตอนนี้เราอยู่ CDC ตึกดีนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในสุดอยู่ซ้ายมือ ถ้าใครเห็นโคมไฟ chandelier เยอะๆ อย่าลืมแวะเข้ามาเดินดูนะคะ จะเชื่อว่าทุกคนต้อนรับ แล้วก็ไม่ได้กดดันเลยแน่นอน อย่างที่พี่แหม่มบอกคือขอแค่ให้ได้มาเห็นว่าคริสตัลแท้คืออะไร
ไม่เลยค่ะ
แล้วแบบได้พูดคุยกับพี่ๆ Lighting Advisor แค่นี้พวกเราก็ happy แล้วนะคะ
ค่ะ
Design Hub วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่แหม่มมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับเวลาแล้วก็ความรู้ที่ให้พวกเราค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่อนข้างเติมเต็มดีไซเนอร์อย่างจือมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จริงๆจือควรจะรู้แต่ว่าไม่มีโอกาสได้รู้จักตัวแม่ขนาดนี้ แล้วก็ถ้าไปถามว่าเราสามารถอ่านในหนังสือได้ไหมก็คงไม่เท่ากับการถ่ายทอดแบบนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะอิ่มเอมไปกับความรู้ที่เรานำมาฝากกันนะคะ ครั้งหน้าจือจะพาทุกคนไปพบกับใครฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จือไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ